ขอน้อมบูชาพ่อครู นมัสการหมู่ สมณะ และเพื่อนสัพพมจรรย์ เจริญธรรมสิกขมาศญาติโยม แล้วก็นักเรียนผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ดีทุกๆคน วันนี้ก็ถือเป็นการ เทศก่อนฉันครั้งสุดท้ายของงานค่ายม.6 ของปีนี้นะ ซึ่งมีนักเรียนม.6 ทั้งหมด36คนด้วยกัน งานค่ายปีนี้ก็อาจจะ แตกต่างกว่า อย่างที่เรา ได้เคยเข้าค่าย เวลาให้ พี่ๆเขาจัดอะไรประมาณนี้ นะ ซึ่งหลายคนก็คงจะมีความรู้สึกอยู่ ว่าเอ๊ะทำไมมันดูเงียบๆง่ายๆ <laughs> มันมีเท่านี้หรือประมาณนั้น ก็จะมาจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะ พวกเราในฐานะที่เป็นม.6 แล้วก็จะเป็นศิษย์เก่าในไม่ นานนี้ ในเรื่องการศึกษาเนี่ยสมณะสิกขมาศแล้วก็คณะอาเนี่ย คุยมาตลอดตั้งแต่ เปิดสันติอโศกไปปฐมอโศก ก็มีศีรษะอโศกก่อนเป็นตอนต้น ต่อมาก็มี สันติกับปฐมและต่อมาก็มีที่ต่างๆ พวกเราเชื่อไหมว่า สมณสิกขมาศและคณะครูนะ คุยมาตั้งแต่ปีนั่นแหละเวลาไปงาน พุทธาภิเษกปลุกเสก งาน สารพัดงานของชาวอโศกนะ คณะอาต้องมาคุยกัน คุยกันเท่านั้นไม่พอนะ ไปประชุมกันที่นั่นที่นี่คุยกันอีกทั้งวันทั้งคืน ก่อนเข้าค่ายก็คุยกันอีก คุยไม่รู้จะเท่าไหร่มาไม่ต่ำกว่า20ปี ไม่ต่ำกว่า30ปีเลย <laughs> อยู่กับวงการนี้มาสมณสิกขามาสที่จริงก็ หาคิดวิธีการที่จะ ดูแลเด็กๆของเราให้ เป็นเด็กที่ เรียกว่า พึงประสงค์ตามหลักของพระพุทธศาสนา ที่จะไม่เป็นไปอย่างสังคมทั่วๆไปซึ่งนับวันก็เสื่อมลง นะอาชญากรรมมากขึ้นแล้วก็ ไปสู่โลกทุนนิยมได้ง่ายมากเลย แล้วเราก็มองเห็นว่ายิ่งเราจัดไปงานอะไรต่างๆนะค่ายนั้นค่ายนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เด็กทำไมเรายังนิยมความ จัดจ้าน มีวิญญาณไปทางทุนนิยมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเป็นความล้มเหลวของ การศึกษาของชาวอโศกเราหรือเปล่า แต่ถามว่ามีนักเรียนที่ได้ผลไหม ก็มี แต่นั่นเขาก็คงจะต้อง ใฝ่ดีจริงๆหรือว่ามีความเข้มแข็งพอ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย พวกเราเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้เด็กของเรานี่จะไม่ค่อยเข้าใจกฎระเบียบของสมาสิกขาและไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แล้วก็ ลืมเลือนไปแล้วด้วย อาตมาก็เคยคุยกับพวกเรานั่นแหละถามว่า เราลองดูน้องๆหรือเพื่อนๆดูซิว่าทุกวันนี้นักเรียนสัมมาสิกขาของเราเนี่ย มีความพยายามตลอดเวลาที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของสัมมาสิกขา หนึ่ง แล้วก็มีความพยายามที่จะถือศีลห้าอีกหนึ่ง มีมากหรือมีน้อย ในจำนวนนักเรียนสัมมาสิกขาทั้งหลาย ที่มีความพยายาม ในชีวิตประจำวันของเขา อันนี้พวกเราลองประเมินดู แต่คำตอบของเราก็คือแม้แต่พวกเรากันเองก็ตอบว่า แม้แต่เพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ไปไปมาๆก็ ทำผิดได้เป็นธรรม นะ ผิดศีลได้ถ้ามีโอกาสก็พร้อมที่จะทำผิดศีลได้ แล้วก็ หลบซ่อน แล้วโกหกเก่งเป็นไฟถ้าจับไม่ได้คาหนังคาเขานะคุณเชื่อไหม ไม่มีทางจะสารภาพหรอก นะต้องเอาหลักฐานมายืนยัน หลักฐานยืนยันก็ยังตาแข็งเลยนะ <laughs> ตายตายถ้าเรามีนักเรียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ที่จริง ทางทุนนิยมก็ต้องเอาทางศาสนาจะแย่อยู่แล้วนะ แล้วถ้าเอาเด็กๆของเรามาด้วย จะทำอย่างไร ประมาณนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วงานค่ายต่างๆเนี่ยก็ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า ยิ่งจัดไปนักเรียนก็จะนิยมความจัดความแรงเพิ่มขึ้น แล้วก็ ความรู้สึกของนักเรียนก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่และนับวันองค์รวมของพวกเราก็จึง ค่อนข้างจะเป็นไปทิศทางที่เหมือนเสื่อมลง นะ พอถึงนักเรียนมีมากระดับหนึ่ง ก็ถึงจุดของวิกฤตเพราะว่า RR ก็มีภารกิจกันเยอะดูแลไม่ทั่วถึง ก็หลบๆซ่อนๆกันไป พวกเรารู้ไหมพวกหนูรู้ไหมว่าของเถื่อนผิดระเบียบเลยนะ เหมือน อะไรนะ จับปูใส่กระด้งหรืออะไร วิ่งจับลิงอะไรอย่างเงี้ยนะอาก็อายุกันมากแล้วจะมานั่งไล่จับกันอย่างเงี้ยไม่ไหว จริงๆอาก็ไม่อยากจะไปยึดของเธอจะไปจับอะไรเธอได้หรอกเพราะว่าพวกเธอก็กว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้มันก็เป็น ลูกหลานของชาวอโศกเนาะ แล้วก็ ได้ยินคำปารภของอาแต่ละแห่งแต่ละที่ นักเรียนที่ชื่นใจจริงๆมันมีน้อย แต่นักเรียนที่หนักใจนะมีเหมือนเยอะเอาแต่ใจเพิ่มขึ้น อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ จัดงานอะไรทีก็ต้องใช้เงินอ้าวชักไปทุนนิยมเพิ่มขึ้น จัดจ้านมากขึ้น บอกบางทีก็ลำบาก คือพูดง่ายว่าอาต้องประชานิยมเพิ่มขึ้นทุกที มันจะไปสู่ทิศทางนั้นได้หรือมันจะไปเอียงเข้าไปทางโลกเพิ่มขึ้น ความต้องการของนักเรียนก็เพิ่มขึ้นทั้ง พวกเราเชื่อไหมว่า แรกแรกงานปีใหม่นี่จะดูขลังดูอย่างนี้แต่พอต่อไปเนี่ย งานปีใหม่งานตลาดอริยะงานอะไรก็ตามแต่นะ มันจะคล้ายๆกับงานนัดพบหนุ่มสาว เข้าไปทุกทีมีจดหมายน้อยว่อนกัน นะ อาก็กลายเป็น อะไรอ่ะ <laughs> คนที่ถูกหลอกอยู่ อย่างเงี้ยความสำนึกในการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ย มันได้ลดลงไปทุกทีทุกที คณะอา กับ สมณสิกขามาก็คุยกันแล้วก็มองเห็นมาตลอด 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็คิดว่าเราจะทำไงดีนะ ให้นักเรียนเนี่ยของเราเนี่ยมีความพอใจกับความเรียบง่ายเห็นคุณค่าของวิถีชีวิตชุมชน ไม่ใช่แบบบางประเทศที่เขาดีอยู่แล้วแต่ไปหลงอุตสาหกรรม นะอาตมาไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศเพื่อนบ้านนะ แต่ถ้าทุนนิยมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไหลไปตามได้ง่ายมากเลย ถ้าถามว่าพวกเรา ถ้าทุนนิยมเข้ามาเนี่ยจะไหลไปง่ายหรือยาก ใช่ไหม เตรียมพร้อม ไม่ยังไม่ทันจะเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลย แล้วพอเรียกเข้ามาแล้วถ้าเราเป็นรุ่นพี่เราก็ถ่ายทอดให้น้องๆอีก พอถ่ายทอดน้องๆ มันมีอีกหลายเรื่องที่ บางอย่างอาตมาก็ยอมรับว่าสมณสิกขมาศหรือคณะอาเนี่ยไม่ได้เก่งในการที่จะบอกจะสอน ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายอาศัยความจริงใจอาศัยว่าเราประพฤติปฏิบัติมาอย่างไร งั้นแน่นอนว่ามันอาจจะแรงไปบ้างค่อยไปบ้าง ไปมานักเรียนนี่เป็นตัวต้นเหตุให้อามีความขัดแย้งกัน เพราะว่าต้องยอมรับว่าบางครั้งอาการปฏิบัติธรรมก็ยังไม่ถึงไง อ้าวอันนี้ควรอนุโลมนะ อันนี้ควรจะเคร่งนะ ฝ่ายเคร่ง ฝ่ายหย่อนอาต้องมาถกกันอีกนะ <laughs> ประชุมเรื่องพวกเธอแล้วก็มาถกเรื่องรายละเอียดอีก ถ้ายิ่งบางแห่งบางที่ ปฏิบัติธรรมไม่ถึงขั้นนะเด็กเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนสลายเลย เพราะว่าคนทำผิดในชุมชนที่ว่าชุมชนศีลห้านะ ยาก บางคนแอบสูบบุหรี่เป็นปี อาจับไม่ได้ แล้วทำอย่างนั้นมาได้ตลอดเลย ต่อไปยาเสพติดกำลังเข้ามานี่หวุดหวิดไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วจะมาขายกันข้างในด้วย ทั้งที่จริงๆแล้วพวกเรานี่ เรื่องนี้เราสะอาดสะอ้านนะ แต่ถ้าว่าเราไม่ปรับไม่รีบปรับเนี่ย ภัยอันตรายของทุนนิยมมันก็จะเข้ามาในโรงเรียนบุญนิยมอย่างพวกเรา แล้วถ้าสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเนี่ย พวกเราจะรู้สึกยังไง จะภาคภูมิใจในโรงเรียนของเราหรือว่า โรงเรียนเราเนี่ย มีศีลห้า นะ เป็นตัวอย่างของสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะภาคภูมิใจหรือเปล่า จบไปแบบแค่นๆอย่างนั้นน่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่อาตมาเล่ารายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดก็เลยเป็นเหตุผลตรงที่ว่า อย่างนั้นก็ เรามา ปรับแล้วกันเพราะว่าจะไปโทษพวกเราก็ไม่ได้นะเพราะว่าพวกเราก็พร้อมที่จะมาฝึกอยู่แล้ว สมณะสิกขมาก็ต้องผิดก่อนแหละ นะก็มารวมตัวกันคิดว่าเราควรจะจัดงานอะไรที่มันเหมาะสม แล้วก็ ให้เข้าถึงความเรียบง่ายแล้วก็รุ่นพี่จะได้รับสืบทอดความเรียบง่าย งานที่ดีขึ้นเนี่ย ที่จะประสบความสำเร็จก็คือ งานที่ยิ่งจัดแล้วยิ่งเรียบง่ายมากขึ้นไปสู่ทิศทางของปลายกลวยไม่ใช่ปากกลวย อย่างการรับน้องเหมือนกันนะเธอจะเห็นได้ทางโลกนะ พอรับน้องปีนี้โอ้โหคนก็มาบ่นรุ่นพี่รับรุนแรงเหลือเกินอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็คิดว่าถ้ารุ่นน้องขึ้นไป หารุ่นพี่แล้วนะ <laughs> เป็นรุ่นพี่แล้วเนี่ยจะเห็นใจนะจะไม่จัดรุนแรง พวกเธอเชื่อไหม <laughs> มันกลับตรงกันข้ามนะรุ่นพี่ต่อมามันกลับจัดเข้าอีก แล้วคนที่ไม่ค่อยมีศีลนี่มักจะเป็นผู้มีอำนาจเสียงดังโทสะแรง คนดีๆก็ไม่กล้าจะถกจะเถียงต้องยอมตามเขาไปอ่ะ เงียบ บางแห่งบางที่เด็กที่กินมื้อเดียวกินไม่เป็นมื้อนะ ถูกเพื่อนแซวจนไม่กล้ากินมื้อเดียวก็ไม่กล้าถือศีลเคร่งอ่ะ เดี๋ยวนี้ใครถือศีลเคร่งเนี่ยถูกแซว แต่ถ้าใครหย่อนหย่อนเนี่ยจะได้รับความกลัวเกรง นี่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ รู้สึกเคอะเขิน กับการถือศีลที่ดีขึ้นทั้งที่ อ้าว พ่อครู ก็ถ่ายทอดให้พวกเรามีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เป็นชุมชนที่มีศีล แล้วไฉนจึงลูกหลานเราลูกหลานพระโพธิสัตว์เนี่ย เหตุไฉนจึงเป็น สัตว์นรกเปรต อสุรกายและเดรัจฉาน ตกอยู่ในอบายภูมิสี่ งั้นถ้าหากว่า สมณสิกขามาจะปล่อยให้มันเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ พวกอาตมาก็ใจดำกันแล้วนะ ก็เลยมาคุยกันว่างั้นเราก็จะ อย่างนี้แล้วกันเราก็จะปรับการจัดค่ายใหม่ พอดีมาลงค่ายนี้พอดีเลย ค่ายม.6 ปีนี้ ถือว่าเป็นจุดเริ่มแรก ของการ ปฏิรูป หรือเปลี่ยนแปลงเหมือนยุคนี้เพราะว่ายุคปี58แล้วอะไรไม่เปลี่ยนแปลงก็จะล้าหลัง นะและยุคนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับประเทศชาติตอนนี้อะไรๆก็ เปลี่ยนแปลงไม่ว่าใน เรื่องเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมือง โดยเฉพาะนักการเมืองเก่าๆที่มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงสูงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ ก็จะพยายามที่จะสกรีนหรือว่า ขจัดออกไป ไม่หรือว่าควบคุมไม่ให้เข้ามามีอำนาจ นะตามพระราชดำรัสในหลวงที่ว่าเราต้องส่งเสริมคนดีและควบคุมคนไม่ดีให้ได้ ตรงณจุดนั้น เมื่อเป็นภารกิจของ พระอาตมาแล้วก็ ฝ่ายนักบวช ก็จึง จัดค่ายสู่ความเรียบง่ายพูดง่ายๆนะสั้นๆนะอย่างที่เธอกำลังเป็นอยู่แล้วเธอจะอยู่กับความเรียบง่ายได้ไหม นะ ถ้าเธอติดรสจัดมากเธอก็ต้องทนอยู่มาก แต่ถ้าเรามีบารมีอยู่บ้างเราเข้าใจเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยินดี จะนิยมค่ายที่เรียบง่ายและนิยมที่จริงความเรียบง่ายสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือลุงป้าน้าอา หรือชาวชุมชนที่มีอยู่เดิมแล้ว ฉะนั้นการจัดค่ายคือน่าจะจัดเป็นไปตามวิถีชีวิต ของชุมชน โดยเฉพาะ ชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยเป็นสิ่งที่โหยหากันมากในสังคมยุคปัจจุบัน นะ แต่ข่าวแว่วๆมาว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะรับรองชุมชนเราเหมือนกันเพราะรู้สึกมันดีเกินไป คนอื่นเอาอย่างตามยากเราก็ไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นมารับรอง มาเห็นด้วยแต่เราทำคิดว่าอันนี้คือความอยู่รอดของชุมชนความอยู่รอดของสังคม แล้วอาก็จะได้ไม่หนักอกหนักใจกับเด็กๆมาก งั้นทำอย่างไรที่เราจะจัดค่ายแล้วเนี่ยให้เด็กเขาเข้าใจแล้วก็ ทำให้อามีความสบายใจบ้าง อย่างน้อยสัก3 วัน หรือ5 วันในค่ายเด็กเล็กๆ ทีนี้ค่ายเด็กเล็กเราก็จะมีรุ่นพี่ใช่ไหมทำยังไงรุ่นพี่จะเข้าใจก่อนแล้วช่วยถ่ายทอดไปสู่น้องๆโดยช่วยอา นี่อาเนี่ยก็ปรากฏว่า ทางสมณสิงห์มาก็มองเห็นว่า อาที่อื่นก็จะมีภารกิจกันเยอะ แต่อาทางภูผาซึ่งเราก็ไม่ได้ยึดว่าเป็นภูผาเป็น บ้านลาดเป็นปฐมสันติเพราะว่าเราพวกเราก็คือชาวอโศกเป็นพี่น้องกันเป็นลูกหลาน แล้วเราจะช่วยกันอย่างไร เพราะว่าอาที่ อยู่ทางโน้นก็เคยอยู่สันติเคยอยู่บ้านลาดเคยอยู่ศีรษะ นะอาที่นั่นก็เคยอยู่ทางโน้นนี้ ก็เป็นลูกพ่อเดียวกันทั้งสิ้นแต่ว่าจะมาช่วยกันได้อย่างไร ไม่แยกแห่งไม่แยกที่ ก็มองเห็นว่า ถ้าหากว่า ที่ทางภูผาที่ จะช่วยได้ไหมก็พอช่วยได้ จึงมาร่วมแล้วก็ดำเนินตามนโยบายของสำนักสิกขมาศพร้อมกับอาทุกแห่ง ที่จะมาร่วม ตรงจุดนี้ให้เป็นการแบ่งเบา ภารกิจโดยดำเนินนโยบาย ที่เรียบง่าย ให้พวกเราได้มีความซาบซึ้งและมีความเข้าใจ แต่มาก็เชื่อว่า3 วันนี้ก็คงจะไม่ง่ายหรอกเพราะว่าพวกอาตมาอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีนะ ก็เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาซึมซับเพราะสมณสิกขมาศได้ผิดพลาด ถ้าว่าจะเป็นความผิดพลาดก็ผิดพลาดมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ต้องทำคืนไป แม้ว่าบางคนที่ติดอันนี้บางคนไม่ใช่ทุกคนจะบ่นว่ามันไม่สนุกหรือว่ามันไม่อร่อยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่นั่นแหละ หวานเป็นลมขมเป็นยา ใช่ไหมแม้แต่เราดูวิธีการต้อนรับรุ่นพี่ทุกวันนี้การแกล้งรุ่นพี่ก็จะเพิ่มขึ้นทุกปี ไม่รู้ปีหลังๆนี่จะโดนแกล้งหนักหรือเปล่านะ อย่างนี้ ก็คุยๆเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆมันน่าจะเป็นเขาก่อนจบก็น่าจะเป็นการดูแลให้เขาดีที่สุด เขาจะได้อยู่อย่างคือว่าคิดถึงน้องๆ <laughs> มันถ้านึกถึงความสนุกอย่างเดียวมันก็จะจัดไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละแต่ขึ้นอยู่กับรุ่นพี่ไง รุ่นพี่ที่เป็นผู้ที่นำ จะเป็นรุ่นพี่รุ่นไหนอะที่จะนำเข้าสู่ความเรียบง่ายได้มากที่สุด ก็ยังไม่รู้จะลงที่ไหนนะ แต่คงรุ่นนี้คงยากแล้วล่ะเพราะว่าต้องออกไปแล้วล่ะ นะนอกจากว่าคนที่อยู่วัดต่อไปแล้วก็จะเป็นที่พึ่งแก่รุ่นน้องๆต่อไปอีก เพราะว่าน้องยังเชื่อฟังพี่ โดยมี สมณสิกขมาศ คณะอาให้แนวทาง ที่เหมาะสม สมณสิกขมาศก็ต้องมาเอาภาระในเรื่องนี้เพิ่มขึ้น ในด้านจิตวิญญาณพวกเราให้เรามีราก ที่แข็งแรงทางด้านของคุณธรรมซึ่งเป็น สิ่งที่จะ หล่อเลี้ยง ชีวิต ที่จะเติบโตขึ้น ที่จะนำไปสู่วิถีชีวิต ชุมชนเข้มแข็ง ค่ายนี้จึงเป็นค่ายฟื้น ที่จริงตอนที่ตั้งชื่อมาว่าเป็นวิถี ไม่ได้เอาคำว่าชีวิตนะเพราะมันจะยาวไป ใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไร ค่ายนี้ก็บูรณาการทุกอย่างอยู่ตามความเหมาะสมนะ ก็ เป็นค่ายวิถี ชีวิตชุมชนเข้มแข็งก็ความหมายก็ไม่แตกต่างกัน เพียงแต่ยาวหรือสั้นแตกต่างกันเท่านั้นเองถ้าเราเข้าใจเนื้อหาหรือความหมาย นี่คือแนวทางและเป้าหมายดังนั้น ก่อนจะจบการศึกษาเนี่ยก็เลยจะให้นักเรียนม.6 เนี่ยได้ทำคุณประโยชน์ต่อ ลุงป้าน้าอานะหลังจากจบค่ายนี้แล้ว นะ ก็จะมีค่ายน้องๆต่อไป ก็แล้วแต่พวกเรา ว่าจะช่วยคณะอาได้แค่ไหน หรือเอาแค่ว่าไม่ต้องทำให้ลำบากใจ ให้เป็นตัวอย่างของน้องๆในค่ายแล้วกันเขาเห็นรุ่นพี่ทำ พี่อยู่ความเรียบง่ายได้ ถ้าน้องคนไหนที่เขานิยมความจัดจ้านพี่ๆก็บอกให้เขาฟังแล้วกันว่าเนี่ยคือวิถีชีวิตที่เราต้องซึมซับ แล้วก็อยู่ให้ได้เป็นปกติ แล้วลุงป้าน้าอาที่อยู่ที่นี่ก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยไป ปีแล้วปีเล่า10 ปี20 ปี30 ปี จนกระทั่ง นั่นแหละ สู่เฮือนสุดชีวิต ของ ที่นี่แหละ ถ้าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้เฮือนสุดชีวิตก็มีหลายแห่งนะ ในส่วนของสีมาก็ ใช่ไหมเฮือนสุดชีวิตเหมือนกัน ของสมโสก็มีเมนนะ <laughs> ของสาลีก็มี หลายแห่งอ่ะก็จะมี เมน คือเมื่อฝากชีวิตไว้กับชุมชน บุญนิยมนี้ ดังนั้น งานที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็คือมุ่งสู่ความเรียบง่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ ไม่ใช้เงินในการจัดมากมายถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้แต่ถ้าเราเป็นวิธีคิดของนักเรียนรุ่นพี่ต่อๆไปมาก็ฝากไว้ว่า ทำยังไงจะให้ เรียบง่าย ไม่เป็นภาระกับชาวชุมชนซึ่ง ทุกวันนี้ก็ขยัน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตไปแล้วนะคณะอาที่ต้องมาดูแลรับผิดชอบ หลากหลายประชุมแล้วประชุมอีกเตรียมงานแล้วเตรียมงานอีก นะเตรียมงานตั้งแต่ผมดำจนผมขาวไปแล้วนะ <laughs> รวมทั้งอาตมาด้วยนะ หน้าก็ยังเด็กอยู่นะเพราะว่าคงกินมังสวิรัตินะ แต่ว่า ผมเท่านั้นเองที่ ไม่ยอมเด็กตามไปด้วย <laughs> อานิสงส์ของการถือศีลปฏิบัติธรรม ก็อายุมากแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหรุ่นเก่าก็50อัพ60ขึ้นแล้วถ้าพูดถึงอ่ะ จะหารุ่นวัยหนุ่มๆสาวๆนี่ยาก ก็นี่แหละ เผื่อจะมี นะเผื่อจะมีที่พวกเราเห็นใจอาก็อยู่ ช่วยหรือออกไปแล้วก็กลับมาช่วยได้อีกตามงานค่ายต่างเพื่อ แม้เธอไปสู่ใจความจัดจ้านมากมาย นะแต่เธอมาที่นี่เธอก็มาเป็นตัวอย่างความเรียบง่ายนะพี่ยังมาฝึกเลย เนี่ยพี่ก็อยู่ความจัดจ้านเนี่ยแต่ มันก็อยากจะสนุกสนานอย่างไงจริงๆถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเธอก็มีโอกาสเยอะแยะมากมาย ไปทำที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่อาศัยวัดเป็นเครื่องบำเรอตัวเอง นะซึ่งแน่นอน สิ่งนี้ก็ทำให้เราก็เป็นบาปด้วย เราก็คิดว่า น่าจะ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยให้เพิ่มพูนในด้านบุญและกุศลมากขึ้นมากขึ้น
ได้เวลาแล้วพวกเราสัมมาสิกขา จงรีบมา มาช่วยกัน อย่ามัวเดินอยู่จงวิ่งมาให้ทัน มาร่วมกันรวมกันให้เป็นพลัง ได้เวลาแล้วพวกเราสัมมาสิกขา จงรีบมา มาช่วยกัน อย่ามัวเดินอยู่จงวิ่งมาให้ทัน ชาติเรานั้นกำลังอันตราย คนชั่วก่อโกยโกงกิน ทั้งแผ่นดินพวกมันทำลาย ขายชาติบ้านเมืองให้วอดวาย ให้ฉิบหายเพียงเพื่อประโยชน์ตน มาเถิดพี่น้องทุกคน เตรียมให้พ้นกู้ชาติไทยคืนมา ตายเป็นตายไม่เสียดายแม้นชีวาสัมมาสิกขาเลือดไทย มารวมกลุ่ม กันให้ดี สามัคคี กันเอาไว้ อย่าแยกสีผ้าพันคอว่าสีใด ขอเพียงใจเราเป็นหนึ่งเดียวมารวมกลุ่ม กันให้ดี สามัคคี กันเอาไว้ สัมมาสิกขาไม่ว่าสาขาใด ก็มีปณิธานเดียวกัน เป็นงานวิชาการให้ชาติวิชา เอาจริง เร่งพัฒนา ผู้ชาติไทยของเราคืนมา สัมมาสิกขา จงเจริญ ได้เวลาแล้วพวกเราสัมมาสิกขา จงรีบมา มาช่วยกัน อย่ามัวเดินอยู่จงวิ่งมาให้ทัน มาร่วมกันรวมกันให้เป็นพลัง พ่อของเราเคยบอกว่าสัมมาสิกขาคือความหวัง อนาคตชาติไทยจะอยู่หรือพังฝากความหวังนี้ไว้ที่พวกเธอ มารวมกลุ่ม กันให้ ดี สามัคคี กันเอาไว้ อย่าแยกสีผ้าพันคอว่าสีใด ขอเพียงใจเราเป็นหนึ่งเดียว มารวมกลุ่ม กันให้ดี สามัคคี กันเอาไว้ สัมมาสิกขาไม่ว่าสาขาใด ก็มีปณิธานเดียวกัน เป็นงานวิชาการให้ชาติวิชา เอาจริง เร่งพัฒนา ผู้ชาติไทย ของเราคืนมา สัมมาสิกขา จงเจริญ ศีลเด่น เป็นงานวิชาการให้ชาติวิชา เอาจริง เร่งพัฒนา ผู้ชาติไทย ของเราคืนมา สัมมาสิกขา จงเจริญ